มั่วเลย
HBX ฆ่าผมครับ
ไหนวะ
ไอ้แอมอ่ะมันพี่จิเชื่อไม่ได้พี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคน
เฮ้ยได้บ้าบอก เอาละครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับอยู่ในเกม Minecraft ในเช่นเคยนะครับคุณผู้ชมฮะกับ
ครับผม
Minigame นะฮะ Minigame
เดี๋ยว
อะไรวะ
คนนี้มาด้วยเหรอครับ
ไม่มึงอยู่ skin นี่อยู่แล้วเนี่ย
อยู่ skin นี่อีกเหรอ
อยากใส่เดียวอ่ะไม่พูดเยอะเจ็บคอ
skin
ก็มาดิครับ
เอกครับ
ดิครับ
คุณรู้ไหมครับ skin นี้คุณใช้มานานแค่ไหนแล้วอะ
ก็ผมระลึกถึง
รู้ไหมมันมีความหมายว่าอะไรหมายความว่าคุณไม่ได้อยู่พวกเราเลยไงครับคุณเอก
ใช่
เฮ้ย
คุณไม่ได้อยู่พวกเรา
ทำไมคุณเป็นคนอย่างนี้
ก็ผมเป็นคนอย่างนี้นานเลยครับ
นี่ครับตั้งแต่คุณมีหมีคุณก็ทิ้งเพื่อนเลย
เดี๋ยวหมีไหนวะ
หมีตุ๊กตาไงตุ๊กตาหมีตุ๊กตาหมีไงพี่
ครับน้องๆนะครับผมคนไหนนะฮะที่กำลังรับชมแล้วก็มีวิจารณญาณนะครับก็รู้ว่าเพื่อนสำคัญที่สุด
มีจักรยานในการรับชมด้วย
อย่าทำตามนะครับ
ใช่อย่าทำตามไอ้ปื้มกับพี่เปรมนะฮะ
เฮ้ย
เนี่ยก็เป็นแบบเนี้ยครับผมนะน้องก็มองพี่ไปในทางที่แง่ไม่ดี
อันนี้พี่เพิ่งรู้แหละ
พี่มึงมีแง่มึงมีแง่ดีด้วยเหรอ
เอ้ยผมน่ะดีทุกแง่
ทุกแง่ที่ไม่ดี
ครับเราอยู่ใน Minigame ตอแหลกันนะครับผมซึ่ง Minigame นี้นะครับ Minigame ที่แบบว่าเราต้องตามล่าคนตอแหล
ตอแหลเหรอฮะ
ไอ้มอนเป็นไอ้มอนซื้อ
เราต้องตามล่าพี่เฟรมครับเพราะพี่เฟรมมันทอแหล
เราก็แค่ต้องหลอกเท่หลอกเท่
อะไรผมเป็นตำรวจครับตำราพี่เฟรมอะไรมึงไปตรวจดิ
ฉันไม่ใช่ผู้วิเศษเป็นเพียงผู้ชาย
ไอ้มอนเป็นไอ้มอนเป็น
พี่เอกเป็นพี่เอกเป็นเฮ้ยทุกคนพี่เอกเป็น
เฮ้ยโอ้ยยังไม่แต้มลดเลยสัตว์
พี่เอกเป็นครับทุกคน
ม่อนพี่ฆ่าแต้มลดม่อนชื่อพี่ป่ะ
ไม่เชื่อ
อ้าว
พี่เอกเป็นครับทุกคนครับ
กูเป็นตำรวจไอสัตว์กูเป็นตำรวจ
อยากใส่เดี่ยวมานานแล้วครับ
พี่เฟรมเชื่อผมป่ะ
อยากใส่เดี่ยว
HBX เป็นเขาข้าวผมอะพี่
เฮ้ยไอคนชื่อแอร์บ็อกไอบ็อกฆ่า
ตายแล้ว
ไอแอร์บ็อก
ไอ้บล็อกอะเป็นกูเป็นอะไรวะอย่างมั่วเลย
HBX ฆ่าผมครับ
ไหนวะ
ไม่รู้อ่ะก็พี่นักฆ่า
มึงมากับดักผม
อะไรวะ
ไอ้เชี่ย
ใครเหลือใคร
ตำรวจทำหน้าที่หน่อยดิคนตาย
นี่กูตรวจอยู่เนี่ยกูตรวจอยู่เนี่ยโอ้โห
ตำรวจโคตรกระจอกเลยอ่ะ
ตำรวจครับทำหน้าที่หน่อยสิครับตำรวจไอแอมบ็อกอะโอ้ไม่ฆ่าแบบฆ่าหมดป่าเลยอะ
โอ้ด้วยเด็ก
ไหนไอ้คนไหนวะไอ้คนไหนไอ้ท้ามานะ
ข้าหมกป่าหรือข้าหมดป่า
ไอ้ท้าไปตรวจดิมึงอะไปตรวจไป
ไอแอมบ็อก
พี่แอมอะไรมึงไปตรวจ
พี่เฟรมข้างหลังพี่เฟรมข้างหลังไอ้สีเขียวพี่สีเขียวพี่ตัวสีเขียว
ไหน
ไม่เห็นไหม
เอาใครยิงกู
ไหนตัวเขียวเขียวไหน
โอ้ยไอ้เชี่ยมันกูแตกเลยกูว่าละไอ้เชี่ย
มันลุม
ไหนเขียวเขียวไหน
อีดอก
ไอ้ทำเป็น
ไหนเขียวเขียว
อุ้ย
ไอ้เขียวเขียว
เป็น
ไม่รู้ ไอ้เขียวเขียว
ไอ้ทำไม่ยอมตรวจอ่ะดูดิ
กูไม่รู้เลยเขียวเขียวไหนอ่ะกูไม่รู้
เอสเบครับดูนะครับ
โอ้โห
แม่งข้าวหมดเลยอะ
อะไร ก็ผมก็บอกว่าผมไม่ได้เป็นคุณใส่ร้ายผมอะครับ
SBX มาตรวจสิ
ผู้รอดชีวิต
กูไม่ตรวจไอ้สัสเนี่ยดงโจรนี่ยังเชื่อเลย
เฮ้ยเอกซุ่มฆ่าเอกเอซินเอซิน
เฮ้ยพี่เราเอ้ยมันมีเวลาหมดปะเนี่ย
มี
เออนี่ไงเราเวลาหมดนี่ไงเราจะชนะพี่เฟย์
เอกขอโทษ ไม่มีเวลาหมด
จบละไอ้เหี้ย
อ้าว SBX มันตรวจแล้วนะ
HBX no sorry sorry
เอก
หากูเจอปะล่ะกูอ่ะแบบโคตรเนียนยิ่งกว่าเนียนซะอีกบอกเลยหากูเจอนี่บอกเก่งมากบอก
ครับ
ใช่เหรอ
เย็ดเป็ดดงโจรหมดแล้วนั่นน่ะโอ้โห
ใช่อ่ะ
เชื่อเลย
โจรหมดเลยไอ้สี่คน
โจร
เหมือนเลยมอนเหมือนเลย เหมือนเลย
เหมือนเลย
หาเจอเวลาหาเจอก็โหดเลยครับทุกคนก็มาดิครับเข้าห้องมาเลยดีกว่าให้หมดตัวเลย
อ๋อเขาอยู่ในห้องรู้แล้วอยู่ในห้อง
ก็มาดิครับก็มาดิ ก็ไม่ได้เสี่ยวมาอะไรอยู่แล้วครับทุกคน ก็มาดิครับยังไงดีอยากเจออยากใส่เดี่ยวเนี่ยมันก็มาดิ
ทำบอกมาดิทำบอกมาดิ
อยู่ห้องไหนอยู่ห้องไหน
เฮ้ยอย่าบอกว่าไอ้ม่อน ไอ้นี่อยู่ไอ้เฮลไม่ต้องกูไม่อยากให้ใครช่วย ช่วยกู
เอกบอก อันนี้เจอเฮลพ่อไปกัน
มันก็เป็น
เอกพิมพ์นี่ get away from me
พิมพ์นี่บอล
G E T A W A Y
ไอ้อยากไม่ได้มันมีคนมาไอ้สัตว์ไอ้มันมาแล้วไอ้
มาแล้วเอกมาแล้วเอกมาแล้ว
เข้ามาเลยครับกูจะใส่เดียว
โอ้โหเอกสองเอกสองเอกสอง
มึงมาตัวเดียวดิ
อ๋อมาตัวเดียวมาตัวเดียวเอกเตรียมฆ่านะเอก
เอกจัดดิ
เตรียมกำหมัดเลย
เฮ้ยเอกมันมีดาบเหล็กมีดาบเหล็กเอกมันมีดาบเหล็ก
โอ้โหมีดาบเหล็กด้วย
เอก
จัดการเอกแล้วมันเข้าไปในห้องแล้วเอกมันมาแล้ว
มาแล้วพี่มาแล้ว
ที่เผลอที่เผลอ
ไอ้ มาดิครับ
ไอ้เหี้ยร้อยตำรวจโจรชนะเย้โจรชนะ
ก็
บอกแล้วตำรวจจะทำอะไรเนี่ย
ตำรวจไม่กระโปงให้ปกป้อง
กากที่
ชาวบ้านไม่ได้กาก
กูโดนฆ่ากูจะตรวจไอ้ทำไม่ยอม
ประชาชนบอกเลยโจรเพียบ
เอ้าโจรที่ไหนจะให้ตำรวจโจรตรวจเนี่ย
ตำรวจกระโปง
มึงไม่ยอมใช่ไหมมึงไม่ยอมใช่ไหม
ผมขัดขืน
คุณตำรวจครับทำไมคุณ
เปิดเกมพี่เอกฆ่าผม
เจอ เดี๋ยวมึงจะเจอกูไอ้อะไรกุญแจกู
เจอโซ่แท้
เจอโซ่ด้วยตอนนั้น
โซ่แท้กุญแจมือ
เฮ้ยพี่เอกหลุดว่ะไอ้มอน
อ้าวนี่กูหลุดคนเดียวเลย
ไป
เออ
เอาเออมอน
หลุดออกไป
ช่วย
มึงสิ
ดูดิเออ มาดิ ก็มาดิครับ
คุณเอกครับ
ครับ
ว่าไงครับ
คุณทำไมคุณเป็นคนไม่ดีอะครับคุณเอก
อยากใส่เดี่ยวกับปืนมานานแล้ว
ผมอยากใส่เดี่ยว
อยากใส่เดี่ยวทุกคนเลยฮะตอนนี้
เดี๋ยวคุณเจอผมในเกมครับ
ไอ้พี่เฟร
ก็มาดิครับ
เอ้ย
พี่พูดเยอะเจ็บคอ
คุณเอกครับคุณเอก
ว่าไงครับ
ผมไม่อยากใส่เดี่ยวอ่ะคนที่มันโดนแฟนต่อยอะครับ
อ้าวผมผิดอะไรนะครับ
เป็นผมสวนอ่ะ
แต่ผมก็ไม่ใช่เพราะว่าโดนบอกนะฮะ
จะบอกเลิกเหรอครับ
บอกรักบอกรักบอกรัก
ไม่พูดเจ็บคอ
เฮ้ย
เฮ้ยในห้องนี้มีสองคนนะ
เอ้ยมีสองคน
เฮ้ยไม่ใช่อีกคนนึงเขาโดนบอกลา
แบบว่าแบบเราแบบคือแบบครับเราไม่อยากจะคุยอะ
โอ้
ใครอะครับ
นักเกมชื่อดัง
เออใครวะใครวะที่ไปเลี้ยงหมูกระทะใครวะ
เพิ่ม
ใครวะที่ไปเลี้ยงหมูกระทะ
เฮ้ยหายเนี่ยไอ้
เพิ่ม
ไอ้หัวสีน้ำเงินเนี่ย
เพิ่ม
อะไรบ้าน
มึงโดนอะไรนะเพิ่มมึงโดนอะไรนะกูซ่าเหรอ
ถ้าแฟนต่อยกูสวนอะจริงๆ
เอ้ยเปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่องมึงเปลี่ยนเรื่องทำไมวะ
กูไม่ได้เปลี่ยนเรื่องมันความจริง
เออมันคือความจริงที่
ทิ้ง
มันโดนคุยซ้อนกัน
ไม่กลัวเหรอฮะ
เพ้อเต็มเฟซเลยมึงเอ้ย
เฮ้ยพี่เฟรมมายืนทำอะไรตรงนี้เนี่ย
แอบ
พิรุธแล้วพิรุธแล้ว
เอาปะล่ะจะเอาปะล่ะ
พิรุธแล้วมีพิรุธแล้ว
จะหมัดจะมวยจะอะไรก็ว่ากันมา
ถ้าโดดลงน้ำมันจะตายป่ะ
ไม่ตาย
ไม่ตาย
ไม่ตายกระโดดตอนไอเนี้ยกระโดดตอนเวลาหมดอะไม่ตาย
กระโดดตอนเวลาหมดไม่ตายเว้ยทำไอ้ปื้มเชื่อกูเชื่อกู
ใช่
ไม่ตายไม่ตายจริง
ปื้มเชื่อกูปื้ม
เออกูลองกระโดดแล้วไอ้ปื้ม
แต่เลย
ไม่โดนหรอก
มึงจะได้ที่หนึ่งเลยนะเว้ย
ได้แน่ๆแหละที่หนึ่งลงไปก่อนเพื่อนเลยเนี่ย
ไอ้สัตว์เอ้ย
ขโมยกล่องกู
ใจเย็นดิใจเย็นดิใจเย็นดิ
ไอ้เหี้ยกูยังหากล่องไม่ได้เลยเนี่ย
เฮดเบคุณเป็นปะครับเฮ้ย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 
เฮ้ยกูไม่ได้เป็น no
อะไร
เฮดเบครับเฮดเบ
โอ้กูไม่ได้เป็น
โอ้แตกไปหนึ่งตัว
อ้าวไอ้ปื้ม
ครับ
ไอ้ปื้มมึงเป็นใช่ไหม
กูไม่ได้เป็น
ไอ้ปื้มเป็นไอ้ปื้มเป็น
ไอ้ปื้มเป็นปะเนี่ย
ไอ้ปื้มเป็นเชื่อพี่เชื่อพี่ไอ้ปื้มเป็น
ไปตรวจได้ไปตรวจได้ครับไม่ได้เป็นครับ
ไอ้มอนเป็นปะเนี่ยมอนไปตรวจดิ
มันจะเป็นเว้ย
ใครเป็น
แน่
ไอ้มอนเป็นไอ้มอนเป็น
ไอ้ปื้มไอ้ปื้ม
ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นครับ
ไหนไอ้กูไอ้มอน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 มันเลี่ยงคนไอ้มอนมันเลี่ยงคน
อะไรผมก็อยู่เฉยๆผมป่ะผมไม่ทำอะไรเลย
นั่นไอ้มอนเป็นมอนไอ้มอน
ตีกูทำไมเนี่ย
อะไรขึ้นมา
มอนเชื่อเฟรมเชื่อกูดิมอนเป็น
เฮ้ย
หน้ามันดิ
ยังไงกันแน่เนี่ยยังไงกันแน่เนี่ยฮะยังไงกันแน่เนี่ย
หน้ามันมีรอยบาก
ไอ้มอนไอ้มอนไอ้มอนไม่ตรวจ
ไปตรวจแล้วไปตรวจได้ไปตรวจได้ไปตรวจได้ไป
หน้ามันมีรอยบากเหมือนอิจิเชื่อไม่ได้พี่
เฮ้ยเฮ้ยทุกคน
เฮ้ยได้เห็นป่ะบอกแล้ว
พลาดแล้วว่ะ
บอกแล้วไอ้มอนเป็นมึงเคยเชื่อกูบ้างไหม
เออไอ้มอนมันเป็นเนี่ย
ว่ามึงไม่ฆ่ามันหรอกกูก็ยืนกับมึงอย่าทำ
หัวใจ
ใจคุยซ้อน
อะไรพี่ผมหนีแล้วพี่ผมหนีแล้วผมไม่อยู่ให้มันฆ่าหรอกผมไม่อยู่ให้มันฆ่าหรอก
ตายแล้วกูตีไปแล้ว3-4 รอบแล้ว
โอ้พี่เฟรมอย่างกากเลยผมฆ่าชิงฆ่าก่อน
หล่อเท่หล่อเท่
เจอที่หลบแล้วทุกคน
เปิดก่อนได้เปรียบอ่ะโถ
เป็นไง เอกเปิดก่อนได้เปรียบ
ม่อนกูตายแล้ว
คนเลวอ่ะกูบอกเลย เจอแต่คนเร็วๆผมนี่แบบ
เฮ้ยผมคนดีสุดแล้วนะ
ทำไมกูเป็นบ่อยจังวะ
มึงคนเหี้ยไง
กูเบื่อ
มึงเลวไงทำ
เฮ้ยมีคนยิงตำรวจ
เฮ้ยดูดิโอ้โหไล่ข้าวอีกแล้วฮะทุกคนฮะเรียบร้อย
โอ้โหอย่างเดือดโอ้เรียบร้อยแตกหนึ่ง
จะกลับมาเลยโจร
เจ๊ไป
เอ้ย
โคตรเร็วไม่เคยเจอใคร
ตรวจเลยครับตรวจเลยครับ
โอ้โห
เฮ้ยเหลือไอ้เปิ้มแล้วเนี่ยไอ้เปิ้มมึงตายไปซะ
เฮ้ยเอา
ไอ้เปิ้มมึงตายไปซะเถอะ
สร้างกันมา
เอามันดิเอามันดิตำรวจ
เฮ้ยโอ้ยไว้กากไว้โจรคนกระปุกเป็ดเลยว่ะ
โจรกระปุกที่หายเลยโอ้
คือ
แต่ที่แล้ว
เด็กน้อยเล่น
นะครับ
แต่ที่แล้วตำรวจก็กากเหมือนกัน ไอ้คนเอาชีวิตรอดก็กากเหมือนกันอะฮะ
ตำรวจแม่งฆ่ากูก่อนเลย
โอ้
ผมบอกเลย
มึงเห็นหน้ากูดำอย่างนี้เหมือนโจรนี่
ผมว่านะคนที่ไว้ใจไม่ได้ที่สุดอะหรือว่าคนไหนไว้ใจไม่ได้ที่สุด
สตีฟอะไว้ใจไม่ได้
ว่าเอกไม่ได้ไว้ใจที่สุดแล้ว
พี่อะไรพี่ที่ผมเพิ่งมาพี่ไม่ไว้ใจผมหรอ
เฮ้ยคุณเอกครับโดนแฟนต่อยเงียบปากหน่อยครับ
เฮ้ยผมก็ไม่ได้
มึงก็จบเลยเรื่องเนี้ย
เอ้า
แฟนซ้อมเนี่ยแฟนซ้อมเนี่ย
ไม่ไอ้ปื้มบอกให้จบว่าทำไมเดี๋ยวมันลามไปถึงกู
ไอ้ปื้มหมูกระทะวันนั้นน่ะ
ปื้ม
หมูกระทะวันนั้นน่ะปื้ม
หมูกระทะลิง99 บาท
ที่ไหนนะที่ไหนนะที่ไหนนะ
ใช่ฮะ
เป็นสิบเลย
โอ้เป็นร้อยอ่ะจริงๆเป็นร้อยไม่สิบหรอก
ร้อยเลยอ่ะพี่
เป็นล้าน
ไปหาถึงที่อ่ะประมาณเนี้ยไปหาถึงที่อ่ะ
ผมเสียใจนะ
ไปหาถึงที่
เออนะม่อนนะไปหาถึงที่เลมอนเนาะ
มึงได้ตัดคลิปมันแน่แดนคลิปเนี่ย
แดนไม่ต้องตัดแดนเชื่อกู
เสนอตัวถึงที่อ่ะสุดยอด
พูดทั้งคลิปเลยจริง
ๆลงไอจีด้วยไงลงไอจีด้วย
อยากจะบอกว่ารักมันลายกับเธอ
มากไป
เธอทำให้ฉันรู้สึกเหมือนตอน14
ไอ้เหี้ยนี่
ตอนที่ฉันโดนทิ้งคนแรกแรก ไปขยี้น้องมันไอ้ม่อนไอ้สัตว์
ยี่ขยี้
ต้องให้เละเป็นขี้
ทำไมเป็นคนอย่างนี้วะ
ขยี้
ต้องให้เละเป็นขี้
ตอนที่ฉันมีแฟนคนแรก
โอ้ยเป็นแต่คนดีเว้ย
กูเป็นคนดีคนดีที่สุดน่ะ
กูเป็นแต่คนดีอ่ะทามมาอยู่ด้วยกันมาทามมามึงจะปกป้องกูเพื่อนคนแรกเลย
โอ้ยไม่ไปคือตก
ไอ้มอนครับ
โอ้ย
ไอ้มอนฆ่ากู
ไอ้มอนโหโคตรกากเลย
ไอ้เร็ว
กูพอใจแล้ว
อะไรไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นเพื่อนมึงต้องไว้ใจกูแล้วอันเนี้ยมึงต้องไว้ใจกูแล้ว
ได้
ต้องไว้ใจกูแล้วอันเนี้ยต้องไว้ใจกูแล้วอันเนี้ยกูไม่ได้เป็น
เ
ตำรวจตาย
เฮ้ยไป
มีคนฆ่าตำรวจ
ขึ้นตรวจขึ้นตรวจขึ้นตรวจ
พี่มันยิงกันนะพี่มึงโจรเอง
ไอ้ปื้มเป็นโจร
ไม่ได้เป็น
ได้ปื้ม
โคตรเยอะโคตรเยอะไอ้เหี้ย
คนดีเว้ยคน
เฮ้ยตีวัวตีวัวกิวอเลย
กิ
วอ
เนี่ยไอ้ปื้มอยู่ไหนวะเนี่ย
พี่เล่นพี่เอกมานี่
คนดีจริงอ่ะ
ทำไมมันตีกูวะ
แดน
เหนื่อยกูอีกแล้วเหนื่อยกูอีกแล้ว
แดนรู้ใช่ไหมต้องตัดอะไรมันมึงเริ่มมาแดน
มึงกูว่าเลยแดนมึงตัดคลิปนี้ออกไปเลย มันจะไม่เหนื่อยเลยเว้ย
เฮ้ยมันบอกให้กู test ว่ะเฮ้ย
test ดิ test ดิ
ก็มาดิครับอยากจะ test โชว์อะครับทุกคน
เอ้ย
ไหน
อยู่ไหนวะที่ test มันอยู่ไหนวะเนี่ย
นี่ไงเดินมาแล้วเดินมาแล้ว
อะไรอะแตกกันหมดแล้วโคตรกากเลยครับทุกคน
อ้าวตำรวจไปหมดแล้วเหรอ
ไอ้เหี้ยกูโดนล้อมแน่ๆเชื่อ
อย่างกากเลยว่ะ
โอ้ยตัดโจรหมดเชื่อบ้านดงเนี้ยบอกเลย
ใช่
ตัด
ผมคนดี
ไอ้เหี้ย
ไปแล้วไปแล้ว
ไอ้ตัด
จบแล้ว
ไปด้วยกันไปด้วยกันเลย
ตกไป
เฮ้ย
คุณเอกครับเมื่อกี้คุณ
ใช่ป่ะไอ้เชี่ยโจรไอ้สัส
อยู่ดีไอ้เปิ้ลแม่งล่วงไปเฉยเลย
ก็คือแบบชนะใสๆอะครับ
พี่เอกแม่งล่วงเฟ้ไปเลย
ไม่เคยเจอใครเลยคนนี้
กูบอกไอ้ปื้มเป็น
ไม่เข้าอ่ะมอน
เอาเข้ามาแล้วนี่
เข้ามาแล้ว
อะไรของมึงเนี่ย
แล้ว
ว่ามึงหลอนแล้ว
แม่งไม่เข้าเฉยเลย
เริ่มหลอนยาเริ่มหลอนยา
อะไรเขาวะ
ชนะจนเบื่อแล้ว
เนี่ยพี่เฟรม
ก็
ยาที่นี่ไงยาที่มันค้าไว้จำได้ป่ะ
ยาคูอ่ะนะ
นี่มันค้ายาคุมเหรอเนี่ย
ยาคูยาคูไม่ใช่ยาคุมถ้าผมขายยาคุมนะ
หยาบคายที่สุด
ทำไมมันหยาบคายจังวะ
ว่าไปหาไว้
เฮ้ย
ในร้านมียาคุมไหมครับ
พี่อย่าให้กูต้องแฉมึงบ้างกูไม่อยากจะแฉ
ถามหมดอ่ะถามหมดอ่ะใช้แบบไหนล่ะครับกินแบบไหนล่ะเขาถามกันมาว่า น้องถ้าน้องไม่ใช่ผู้หญิงอ่ะพี่อธิบายยังไงน้องก็ไม่เข้าใจหรอก เจ็บเลย ก็เจ็บเลย
แดนรู้ตัวใช่ไหมแดนต้องทำอะไร
เฮ้ย
แดนบอก
ไม่พี่แค่แบบอยากหาความรู้จากร้านยาเฉย
เชื่อไหมแดน
แดนมาซื้อจริงด้วย
แล้วตอนนั้นมึงไปชลบุรีไปทำอะไร
แดนมึงมีคอมเมนต์ป่ะมึงอยาก
ทำไม
มึงอยากคอมเมนต์
ไปชลบุรีไปทำอะไร
น้องๆครับก็ถ้าเกิดว่าไอ้พ่อมาตัดคลิปเนี่ยก็มาดูคลิปพี่นะฮะ
ใช่
คลิปผมก็ได้นะครับ
พี่ไม่ตัด
พี่ก็มีครับ
นะครับ
ใช่ครับใช่พี่ไม่ตัดฮะแน่นอน
พี่ไม่ตัดคลิป
พี่จะย้ำด้วยพี่จะตอกและย้ำ
แดนไม่ต้องตัดแล้วแดนกูตัดไปดีกว่าแดน
ซ้ำ
เฮ้ยพี่จะตอกซ้ำๆเท่านั้นที่เคยพูด
หมดแล้วทุกคน
innocent
เพื่อน
ไหนว่าจะ
ไอ้มอน
ไปแล้วไปแล้ว
ว่าเธอจะมีฉัน
ตำรวจอีกแล้วเนี่ยกูตายเนี่ยโอ้โหแม่งอยู่กลางวงล้อม
ไปแล้ว
ไม่รู้ครับผมเจอแบทแมนว่ะแบทแมนใคร
แบทแมนอีกแล้วเหรอ
ม่อนต้องรู้ดิครับม่อนเป็นโจรไหม
เจอแบทแมนว่ะ
แบทแมนอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยมีคนฆ่ากันข้างใน
ไหน
มีคนโหดเลย
พี่เฟย์ไปสัตว์เดียน
อัดมุม
เฮ้ยไม่ได้เป็น
กูไม่มีดาบเว้ยกูจะฆ่ากันได้ไง
เฮ้ยมึงจะตีทำไมเนี่ยฮะ
กูเป็นคนดีเขาก็ว่ากู
เอายิงกูทำไม
มีใครจะแฉเรื่องไอ้ไทม์ไหมครับทุกคนครับ
อย่าให้แฉเลย
โอ้โหต่อยกูตกอ่ะ
เยอะเยอะ
เยอะคือมันหยาบคายเกินไปก็ไม่อยากจะเอา
เป็นร้อยเป็นเรื่องที่แบบ
กำหมัดแล้วต่อย
ล้านเลยวะ
เป็นเรื่องที่ไม่อยากให้เด็กๆทำตาม
ไม่อยากให้เด็กๆรู้ไงว่ามันหยาบคายเกินไปผมก็เลยเก็บไว้ก่อนไงคือถ้าเกิดจะแฉมันก็ดูเร็วไปอ่ะ
ใครตายแล้วบ้างวะเนี่ยสรุปใครเป็นไม่กูถามหน่อย
ฮะ
โอ้ยเปิ้มมึงจะแฉเพื่อนตัวเองเหรอเนี่ยแล้ว
หนึ่งคนในกลุ่มเราเป็น
แฉกูก่อน
พี่เฟรม
ไอ้เฮฟวี่เอ็กแน่ๆเลย
อะไรผมยังไม่ได้เป็นเลย
มึงใบขนาดนี้แล้วแม่งเหลือกูกับไอเอกสองคนเนี่ย
เข้าไป test ดิเข้าไป test ดิเข้าไป test ดิ
เอา
เข้าไป test ดิได้เรียบร้อยตายเฮ้อตาย
โดนตีเฉยเลยอะไรของเขา
เข้าไป test ดิเข้าไป test ดิ
test อะ test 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 test
เอกกด test
test
คุณกด
test ดิ test ดิ
จะเนียนไปตีพี่เฟรมว่าหน่อยตำรวจแม่งเสือกไอ้สัตว์เลย
ไม่ใครคนใครคนแล้วใครคนแล้ว
ไปไขสือ
เป็นไงโอ้ยพวกกากพวกโจร
เนี่ยผมไม่ได้เป็นน่ะคุณก็ทำผมได้
เป็นสุด
ท้ายอะครับ
ก็สำหรับคลิปนี้นะ
สุดท้ายนี้ก็อยากจะบอกว่าสำหรับ
ไม่จบแล้ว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 
ต้องดูแลตัวเองนะเอาเราจบแล้ว
เอาจบแล้วเหรอ
อะไรคุณน่ะนะคุณก็โดนทิ้งก็เป็นอย่างเงี้ยนะ
ก็เป็นอย่างนี้
ก็ต้องดูแลตัวเองให้ไวก็ใช่สิเรามันเยอะดิพี่เฟรมเรามันมีแบบมือหนึ่งของมือ
พี่มีคนเดียวตอนนี้ผมเป็นเสือสิ้นลายแล้ว
ใช่เหรอ
เสือสิ้นลาย
มีทั้งน้องแม่มีทั้งน้องอะไร
ใช่เหรอ
ผมมึงเป็นเฮียอะไรกัน Yeah you know me yeah you know me มึงก็รู้กูใคร
รู้ดิเรา
โอเคสำหรับวันนี้ก็ bye bye ครับผมก็มา
เดี๋ยว
เดี๋ยว
มันอีกตาหนึ่งไม่ใช่แหละ
ไม่มีแล้ว
เอาไม่มีแล้วหรอก็โอเคครับ
ไม่มีแล้ว
วันนี้ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะฮะขอบคุณมากที่
มีคนแถวนี้ช้ำใจก็อย่าลืมไปให้กำลังใจด้วยนะครับ
ดูตัวเต็มก็สามารถเข้ามาดูช่อง Hybrid X ได้นะฮะ
ไฮบริดเอ็กไม่ลงมาครับ
ต้องกินใบบัวบก
ลงครับกูลงครับสลิป
ต้องกินใบบัวบก
เดี๋ยวครับก็
บ๊ายบายครับทุกคนฝันดีครับผม
จุ๊บ
ไปแล้ว
เป็นเฮียอะไรกัน